สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Lifestyle by Vivalka ค่ะ ค่ะ ลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรีนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ รายการของเรานะคะเป็นเทปแรกด้วยนะคะ ซึ่งพิเศษมากๆเลย รายการของเรานะคะก็จะพูดคุยกันในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ Lifestyle สบายๆ ทัศนคติของแขกรับเชิญเรานะคะ แล้ววันนี้นะคะเป็นเทปแรกด้วยนะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะ เจ๋งสุดๆเลยค่ะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอนะคะ เพราะเธอคือเจ้าแม่แห่งวงการนางแบบนั่นเองนะคะ ขอต้อนรับพี่ลูกเกดเมทินีค่ะ พี่เกดค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้ยวันนี้ลูกหมีดีใจมากๆเลยที่ได้มาสัมภาษณ์พี่เกดนะคะ
อืม
แล้วก็พี่เกดเนี่ยคือ
ค่ะ
Smart Woman ของลูกหมีมากๆเลย
โอ้ขอบคุณมากค่ะโหไม่เจอกันนานนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะพี่เกดคะปัจจุบันพี่เกดมีบทบาทในชีวิตยังไงบ้างคะ
<laughs> ค่ะ อ่านอกจากคุณแม่นะคะ นอกจากเป็นคุณแม่ของน้องสกายแล้ว
ค่ะ
คุณแม่ของหลายๆคนนะคะในเมืองไทยก็อ่าตอนนี้ก็ละครเพิ่งจบไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ละครเรื่องเอ่อสงครามนักปั้นก็เพิ่งจบไป
อืม
แล้วก็ละครต่อไปก็น่าจะประมาณกลางป
ค่ะ อืม
ี นะคะ แล้วก็ตอนนี้เอ่อที่หลายๆคนเห็นอยู่นะคะก็เป็นนักธุรกิจนะคะทำเอ่อตอนนี้ก็เกี่ยวกับเมคอัพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีอายแชโดว์สำเร็จรูปนะคะที่เอ่อที่ขายอยู่ตอนนี้ชื่อว่า
อือฮึ อืมค่ะ ค่ะ
The Eyes by Metini Secret ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนของแบรนด์ Metini Secret เองเนี่ยก็กำลังกำลังจะมีเอ่ออีก Product ออกมาก็จะเป็นแป้ง
โอ้โฮค่ะอือฮึ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเมคอัพนะคะ
ค่ะ
ส่วนเอ่อธุรกิจอื่น
ค่ะ
อย่างร้านทำผม The Lounge Hair Salon ก็ยังมีอยู่นะคะ
ยังอยู่ อือฮึ ค่ะ
เอ่อแล้วก็ตอนนี้ที่ที่เรียกได้ว่าตามรอยเดินนะคะ เส้นทางของลูกหมีค่ะก็เปิด Academy
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะคะที่ชื่อว่า
อือฮึ
Muse by Metini ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เปิด
ค่ะ
Academy สำหรับการสอนเกี่ยวกับเรื่องบุคลิกภาพ
ค่ะอือฮึ
เอ่อสอนการเดินแบบแล้วก็เน้นนางงามด้วย
ค่ะ โอ้โฮ ดีมากๆเลย
ค่ะ
พี่เกดทำงานเยอะมาก
หลายอย่าง
ใช่ แล้วพี่เกดมีเคล็ดลับในการทำงานยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอ่อสิ่งแรกเลยเนี่ยมันสำคัญมากตรงที่ว่าเราต้องรักในสิ่งที่เราทำ
อือฮึ ค่ะ
นะคะ เพราะว่าถ้าเรารักในสิ่งนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรามี
อือฮึ
passion
ค่ะ
คือคนเราเนี่ยบางที การที่เรามีโอกาสได้ทำงานในอาชีพหรือในสิ่งที่เรารักเราชอบเนี่ยมันมันยากนะ
ค่ะ ใช่
มันมันน้อยคนนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อพี่ถือว่าเนี่ยคนอย่างเราเนี่ยเราโชคดีเราเราทำในสิ่งที่เรารักเราชอบ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ ไม่เบื่อไม่ไม่เครียดนะคะเต็มที่กับมันใช่ค่ะเอ่อมีวินัย
อือฮึเต็มที่กับมัน ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วจะทำอะไรทั้งทีต้องทำให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่ามาแบบ
ค่ะ
เอ่อคิดแล้วคิดอีกคิดคิดเยอะอะไรเงี้ยคือจะทำต้องทำเลย
ค่ะ เหมือนคิดเสร็จแล้วทำไปเลยลุยเต็มที่เลยอือฮึ
ทำเลยใช่ต้องลุยค่ะ
ค่ะ
เอ่อถ้าไม่ก็ ยากที่จะประสบความสำเร็จ
อือฮึ
น้องลูกลูกลูกทีมทีมคริสเกตเคยน้องเติร์ดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเขาเคยคุยกับพี่เขาบอกว่าเขาเคยไปอ่านที่ที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยว่าการที่คนเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องมีรายได้เข้ามาเจ็ดทางเจ็ดเจ็ดเจ็ดเขาเรียกอะไรเจ็ดช่องทาง
ค่ะ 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 เจ็ดช่องทาง อือฮึ
ก็เลยจะลองดู
อ๋อ
ว่าจริงหรือเปล่า
ตอนนี้ยังเกือบเต็มเจ็ดช่องทาง
ตอนตอนนี้เกือบแล้วค่ะเกือบแล้วค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะตอนนี้
<laughs> อีกนิดนึงจะเจ็ดช่องทางแล้ว
ตอนนี้น่าจะห้าแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ใช่ก็จะลองดู
ค่ะ อือฮึ
ค่ะจะได้เป็นมาดามมาก
<laughs> มาดาม <laughs> พี่เกดคะแล้วก็อย่างพี่เกดทำงานหนักๆอย่างเงี้ยแบ่งเวลาพักผ่อนยังไงคะ
อืม เอ่ม ก็ ปกติแล้วเนี่ยเอ่อเอ่อพี่จะแบ่งเวลาหนึ่งหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน
ค่ะ ค่ะ
สามถึงสี่วันพี่ก็จะอยู่กรุงเทพทำงาน
ค่ะ
ส่วนสามหรือสี่วันก็จะแบ่งไปอยู่กับลูกที่ต่างจังหวัดที่พังงาใช่
ค่ะ ค่ะที่พังงาอือฮึ
ก็เนี่ยแหละบางทีก็ต้องเอ่มยอมที่จะปฏิเสธงานถ้างานเข้าวันพฤหัสศุกร์อะไรเงี้ยเพราะส่วนมากพฤหัสศุกร์เนี่ย
อือฮึ ค่ะ อ๋อ
เสาร์อาทิตย์พี่จะพยายามอยู่กับลูกใช่ค่ะ
จะหยุดอือฮึค่ะอือฮึ
มันก็ก็ยากอยู่แล้วอย่างเช่นวันจันทร์ก็จะอัดเลยการประชุม
ค่ะ ค่ะ
ของแต่ละบริษัทก็จะอัดยาวเลย
ยาวเลยอือฮึ
ใช่ ค่ะแล้วก็อังคารพุธก็จะเหลือสำหรับงานแบบจะมีงานอีเวนต์หรือเอ่อออกรายการสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามให้มันลงล็อก
อือฮึ ค่ะ ก็เหมือน เหมือนที่พี่เกดบอกคือต้องจัดสรรเวลาให้ดีมากๆแล้วก็ต้องมีระเบียบอือฮึ
ตมากๆเลย ใช่ คือสำหรับพี่เกดเนี่ยเมื่อเมื่อเอ่อสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
เวลาอยู่กับลูกเนี่ยมันค่อนข้างน้อยเพราะว่าพี่เทเวลาให้กับเอ่อละครสงครามนักปั้นแล้วพี่กำลังสร้างแบรนด์เอ่อเมทินีซีเครตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันยากมากมันก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยปีนี้เนี่ยอย่างน้อยครึ่งปีเนี่ยจะต้องเทเวลาให้อยู่กับลูกให้เยอะที่สุดให้มากที่สุด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ยาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วส่วนตัวเองล่ะคะดูแลตัวเองไงหุ่นดีมากเหมือนดีกว่าเดิมแล้วก็ดูเด็กดูเด็กกว่าเดิมอีกพี่เกดพี่เกดต้องบอกเคล็ดลับอันนี้
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะก็ดื่มน้ำดีไงคะก็เลยหน้าเด็กตลอดกาล
<laughs> ค่ะอือฮึ
เอ่มจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ การออกกำลังกายเนี่ยเราจะต้องบังคับตัวเอง หาเวลาให้กับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อหลายๆคนมักจะหาข้ออ้าง
อืม
มักจะผัดไม่ว่างอย่างงู้นอย่างนี้ขี้เกียจอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องหาเวลา
อ่าฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาพี่เกดอยู่กรุงเทพเนี่ยจันทร์อังคารพุธเนี่ยก่อนพี่เข้าออฟฟิศหรือไปทำงานเนี่ยพี่ก็จะเข้าฟิตเนสพี่จะมีเทรนเนอร์
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยเวลาอยู่ภูเก็ตพี่ก็จะวิ่ง
ค่ะ อ๋อใช่ลูก
ค่ะเพราะว่ากรุงเทพนะเวลาเนี้ยไม่น่าวิ่งข้างนอก
อากาศ อ่าฮะค่ะ
แล้วก็วิ่งฟิตเนสวิ่งข้างในก็ก็โอเคก็วิ่งบ้าง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ชอบอยู่กลางแจ้ง
ค่ะ
พี่ก็เลยเลือกเวลาพี่อยู่ภูเก็ตเนี่ยพี่จะวิ่งใช่อืม
อือฮึ จะวิ่งอือฮึ แล้วลูกหมีเห็นพี่เกดไปวิ่งที่เอ่อ
ที่เบอร์ลิน
เบอร์ลินเยอรมันมา
มา full marathon มา
คือลูกหมีอยากรู้มากเริ่มเริ่มต้นพี่เกดทำไมถึงถึงเลือกการการวิ่งอะคะเพราะว่าตอนนั้นคือคือลูกหมีติดตามพี่เกดตลอดเวลาอยู่แล้วแต่มีไม่คิดว่าพี่เกดจะวิ่ง
ค่ะ เหมือนกันเลยไม่คิดเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอ่ะมันเกิดจากอยากจะหากิจกรรม
<laughs> ค่ะ
เอ่อที่จะทำกับกับเล่นกับลูกได้กับน้องสกายซึ่งสกายเนี่ยตอนนั้นอ่ะเขาเล่นเอ่อไทรอัธลอนไตรกีฬา
อ๋อค่ะ อ่าฮะอ๋อ
แล้วก็พี่ก็เลยจอยเขาแต่ว่าสกายอ่ะ ชอบว่ายน้ำชอบปั่นจักรยานแต่ไม่ชอบวิ่ง
อ่าฮะ อ้าว
แต่พี่กลับกลายเป็นว่าพี่ไม่ชอบว่ายน้ำแล้วก็จักรยานมันเจ็บ
อ่าฮะ
มันเจ็บก็เลยไม่ชอบ
<laughs> ก็เลยเลือกวิ่งอ๋อค่ะ
มันก็เลยไปกันคนละทาง น้องน้องสกายก็เลยทิ้ง ไทรอัธลอนแล้วก็เพราะว่าเขาก็ว่ายเขาเป็นนักว่ายน้ำไงคะเขาก็เลยว่ายน้ำต่อใช่
ค่ะ อ๋อ ค่ะใช่เห็นได้เหรียญเยอะมากอือฮึ
เออพี่ก็เลยอ่ะแต่พี่ก็มันเหมือนเครื่องมันสตาร์ทแล้วอะก็เลยก็เลยตั้งเป้าให้กับตัวเองทุกปี
ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากเอ่อเอ่อสองปีที่แล้วก็คือปีนี้จะวิ่งเอ่อ
ค่ะ
half marathon ให้ได้
ค่ะ
ก็เลยซ้อมซ้อมซ้อมพอวิ่งเสร็จแล้วก็อ่ะเพิ่มเป็น
อืม
full marathon ก็คือปีที่แล้ว
อ๋ออ่าฮะ
ใช่แล้วก็มาโชคดีมากเลยก็มาอยู่ในกลุ่มของพี่หนูแหม่มกับพี่บ๊อบบี้
ค่ะ นะฮะ
แล้วก็มีรัศมีแขด้วยก็เลยเอ่อก็เนี่ยทุกปีก็จะหามาราธอนไปเรื่อยๆใช่ก็สนุกดีอ่ะอืม
รัศมีแข อ่าฮะ ค่ะ ไปเรื่อยๆอ่าฮะอือฮึ แล้วเลือกการออกกำลังกายที่ดีแล้วการเอ่ออาหารการกินพี่เกดเป็นคนเลือกอาหารแบบไหนคะ
ค่ะ เออ ก็ตามใจปาก พอสมควรนะคะเพราะเราคิดว่าเอ้ยเราออกกำลังกายแต่เราก็ยังต้องระวังอยู่
<laughs> ออกกำลังกาย อ่าฮะ
เอิ่มจริงๆก็ตอนนี้มันเหมือนมันมีอันเนี้ยค่ะเขาเรียกว่า intermediate fasting ไอเอฟ
ค่ะอื
ก็ก็ลองดูก็ก็คิดว่าก็ก็โอเคก็เข้ากับกับกับเอ่อ
ม ค่ะ ค่ะ
เอ่อการเผาผลาญของของของพี่นะคะก็เลยลองดูก็ก็ก็ใช้ได้ใน
ของพี่อ่าฮะ ค่ะ
บางวันที่เราควบคุมมันได้
อือฮึ
มันก็ก็รู้สึกว่าก็ช่วยได้นะคะแต่ส่วนมากก็ก็เห็นนะคะแต่ว่า
อือฮึแต่เห็นผลนะคะ <laughs>
ส่วนมากมันก็จะกลับไปตามใจปากตัวเองซะมากกว่ามันก็เลยสำคัญที่เราจะต้องคอยคีปคอยออกกำลังกายใช่
ตาม ต้อง อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อืม
พี่เกดได้ลองดื่มน้ำวิวันก้าแล้วดื่มแล้วมีความรู้สึกไงบ้างคะพี่เกด
ฮะ จะบอกเลยว่าสิ่งสิ่งแรกเนี่ยคือเห็นเห็นเห็นแรกเลยนะคะ ชอบขวด มีความรู้สึกว่าขวดเนี้ยหนึ่งถือง่าย แล้วสองเนี่ยเหมือนรูปร่างสรีระของผู้หญิงอะ่ะมันมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวนะคะชอบ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮะ
แล้วก็เอิ่มพอทานแล้วเนี่ยรู้เลยว่า
อือฮึ
คือน้ำบางยี่ห้อเนี่ยเวลาเราดื่มอ่ะมันจะมีรสชาติอะไรบางอย่างที่เอ๊ะกินแล้วเราเราเราไม่อธิบายไม่ถูกแต่อันนี้เนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ไม่มีไม่มีรสมันมันคือดื่มแล้ว fresh
อือฮะ
เป็นคนที่ชอบดื่มน้ำที่เอ่ออุณหภูมิปกติไม่ไม่ไม่เย็น
ค่ะ ค่ะไม่อือฮึ
ทานแล้วมันก็รู้สึก refresh
ค่ะ
แล้วก็อืม เอ่อรู้เลยนะคะว่า ว่าผิวเราเนี่ยมีความแตกต่าง
ค่ะ
มาก ๆ เลย
อือฮึ
นะคะ อย่างหมีก็คุยกับเล่าให้พี่เกดฟังว่าหมีกิน
ค่ะ ดื่มมาเป็นเกือบปีแล้ว
มานานละ ดื่มดื่มดื่มเป็นปีแล้ว
ใช่ของลูกหมีก็เปลี่ยนเลยค่ะ
ดูสิคะ หน้า
<laughs>
บอกว่าพี่เกดหน้าเด็กดูสิคะ เด็กจริง ๆ ค่ะใช่ใช่
ใช่ ลูกหมีดื่มมาตลอด แล้วคือยิ่งเวลาหมีเหนื่อยมากๆ
อืม
หรือว่านอนดึกเนี่ย ยิ่งไปปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วต้องคือต้องดื่มค่ะ
อืม อืม
คือรู้เลยว่าน้ำนี่ช่วยชีวิตหมีเลยใช่
อืม ใช่ใช่
อือฮึ
สำคัญมากเลยสมัยเนี้ยคือน้ำน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่า
ใช่ค่ะ
คือทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าการดื่มน้ำเนี่ยมันดีต่อร่างกายเราดีต่อสุขภาพนะคะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ช่วยอะไรได้เยอะมาก
ค่ะ
แต่การเลือกน้ำที่ถูกต้องเนี่ยมันสำคัญคือหลาย
ค่ะ
ๆ คนจะไม่รู้นะคะว่า เอ้ยน้ำมันมีหลายแบบนะ
อ่าฮะ
น้ำแร่น้ำนู่นน้ำนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่เวลา
ค่ะ
เราเราคือต้องต้องต้องเรียนรู้
ค่ะ
ต้องหาข้อมูลเพราะว่าไหน
อือฮึ
ๆ จะดื่มน้ำทีเนี่ย
อือฮึ
ก็ต้องเป็นน้ำที่จะได้ช่วยเราจริงๆนะคะใช่ใช่
ใช่อือฮึจริงค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้พี่เกดฝากข้อคิดดีๆให้กับแฟนคลับของพี่เกดหน่อย
ค่ะก็เอ่อขอบคุณมากสิ่งแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากที่ติดตามมาตลอด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เอ่อ ก็ อยู่วงการมา ยี่สิบแปด ปีแล้วเนาะของหมีเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสองค่ะ
อ๋อ นะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อดีใจที่ที่ยังมีคนที่รักแล้วก็เอ็นดูนะคะพี่เกดแล้วก็ขอบคุณจริงๆ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะมีผลงานให้ติดตามออกมาอยู่เรื่อยๆค่ะ
อือฮึโอ้โอเคค่ะ พี่เกดคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เกดมากๆเลยที่สละเวลานะคะ
โอ้โห ขอบคุณมาก
มาให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็ได้เคล็ดลับดีๆจากพี่เกดได้พลังจากพี่เกดไปเยอะมาก้เลยนะคะก็เลยขอมอบน้ำแร่บริสุทธิ์นี้นะคะแล้วก็
ว้าว ค่ะ โอ ดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สเปรย์ฉีดหน้านะคะสามารถฉีดทั้งวันเลยให้ความสดใสสดชื่นให้กับผิวหน้าด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่เกดมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะเอาสองขวดนี้กลับไปด้วย
<laughs> ค่ะก็อย่าลืมนะคะติดตามรายการของเรานะคะ
<laughs>
Lifestyle by Vivalka นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ Oh, oh, oh.
Oh, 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 oh.